นี่มาดูบ้านกลางทุ่งกันนะครับ แล้วมาเจอไอ้เขาใช้น้ำ ใช้น้ำไอ้เนี่ย ของซัมเมอร์เนาะ ซัมเมอร์ ทีนี้เราไปทด ท่อเล็กเกินไปนะครับ มันดันท่อออก ก็ต้องเจาะรูให้มัน มีความลดความดันน้อยลงไป เอาน้ำไปใช้ในการ ฉาบปูน ก่ออิฐเนาะ เนี่ยบ้านกลางทุ่งวันเนี้ย วันนี้ฉาบได้กี่แผงไม่รู้เดี๋ยวต้องดูก่อน วันนี้ได้กี่แผงครับช่างใหญ่ วันนี้ได้กี่แผง แผงนี้กับแผงไหนแผงหน้า
บ้านแสง
อืม
ไม่ออก
แผงนี้กับแผงตะวันออกนะครับวันนี้
แผงแผงหน้าบ้าน
อืม วันนี้ได้สองแผง ใหญ่ๆ
ย่างไงเดี๋ยว
โอ้แผงอย่างใหญ่โอ้โห สวย ฉาบเนี้ยบก่อปึก นะครับสวยงาม ใกล้จะเสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็เสร็จ เนาะพรุ่งนี้คิดว่าเสร็จนะครับ รวดเร็วทันใจดีเหลือเกินปูนเขามันลื่นครับปูนมันลื่น ปูนลื่นก็เลย ได้งานไว โอ้ยแผงโคตรใหญ่เลยนะเนี่ย ต้อง นั่งนั่งร้านเนาะ อันนี้แผงรับแสงนะครับแผงรับแสง วันเดียวได้สองแผงใหญ่ๆก็โอเค นะครับช่าง สี่คน แผงฝั่งตะวันตกห้อง ห้องน้ำกำลัง กำลังขัด นะครับ ดูหลายมุมมองนะครับดูหลายมุมมอง บ้านกลางทุ่ง หลายมุมมองก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเป็นบ่อ ปลูกหญ้าปลูก เลี้ยงปลาเนาะ ธรรมชาติ เนี่ยถ้าเป็นหน้าข้าวหน้านานะ หน้าข้าวสวยเขียวหมดเลยแถวนี้เขียวหมดนะครับ นะครับ ก็เหลืออีก คงอีกไม่นานครับคงอีกไม่นาน บ้านกลางทุ่งก็จะสำเร็จ นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่รับชม